สวัสดีค่ะ พบกับครูสมพรอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ครูยังอยู่ที่อำเภอแม่อายนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์วันหนึ่งของฤดูหนาว ครอบครัวเราอยากไปนมัสการพระเจ้า ที่โบสถ์ในจังหวัดเชียงราย เราอยากพบอาจารย์โอด้วย ซึ่งเราได้ฟังการเทศนาของท่านจาก YouTube บ่อยๆ เราออกจากบ้านพักแต่เช้า อากาศวันนี้หนาวมาก น้องเจมบอกว่า
สิบห้าองศาเลยครับ
กี่กี่องศาครับ
สิบห้าองศาเลยครับ
อ๋อเหรอโอ เส้นทางจากอำเภอแม่อายไปจังหวัดเชียงรายก็ไม่ไกลนัก แต่ด้วยอากาศที่หนาวเหน็บ มีหมอกลงหนามาก จนมืดครึ้ม กอบกับเส้นทางที่คดเคี้ยวเลี้ยวลดไปตามเชิงเขา ซึ่งไม่สะดวกต่อการเดินทางนัก อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ จึงได้แวะชมสวนองุ่น ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านสวนของเรานัก เพื่อประวิงเวลาให้ตะวันทอแสงเจิดจ้า และหมอกจางหายไปก่อน แล้วค่อยเดินทางต่อค่ะ ที่นี่คือสวนองุ่นแอทแม่อาย ซึ่งอยู่ริมถนนสายแม่อาย มีร้านกาแฟหรูอยู่ด้านหน้า ด้านหลังก็เป็นสวนองุ่นค่ะ ปลูกองุ่นมากมายหลายพัน กำลังออกผลเป็นพุ่มเป็นพวงสวยงามมาก ให้นักท่องเที่ยวได้แวะชมและมีมุมสวยๆ ให้ถ่ายรูปมากมายหลายมุมหลายจุด บรรยากาศก็ดีมาก รู้สึกสดชื่น ท่ามกลางสายหมอกในยามเช้าแบบนี้ เมื่อถ่ายรูปจนพอใจแล้ว ก็ได้เวลาเดินทางมุ่งสู่จังหวัดเชียงรายต่อค่ะ เมื่อเดินทางถึงจังหวัดเชียงราย เราก็มุ่งตรงไปที่คริสตจักร ซึ่งมีชื่อว่าคริสตจักรศูนย์ชุมชนชีวิตสัมพันธ์ เราได้พบกับศิษยาภิบาลภูวิวัฒน์หรืออาจาย์โอ ท่านให้การต้อนรับเป็นอย่างดี อาจารย์ได้แนะนำและพาชมสถานที่ ซึ่งเป็นนิเวศของพระเจ้าที่มีความสะอาดและสวยงามมากค่ะ เราตื่นเต้นที่ได้มาพบท่านและและพร้อมรับฟังคำเทศนา รวมทั้งเรื่องราวคำพยานจากบุคคลที่พระเจ้ารักษาให้หายโรคด้วยค่ะ ขออภัยที่ครูไม่ได้นำเสนอคำเทศนาของอาจารย์ แต่จะนำคำพยานที่พระเจ้ารักษาพี่น้องให้หายโรคค่ะ
นะแนะนำตัวเองสั้นๆนะแล้ววันนี้จะมาถวายคำพยานยังไงสามีด้วยยืนสั้นๆนะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่กระต่ายนะคะ
วันนี้จะมาขอบคุณพระเจ้ามาเป็นพยานตอกย้ำเรื่องอะไรอยากขอบคุณพระเจ้าเรื่องอะไรพูดให้พี่น้องได้ยินเลย
ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรง ปลดความทุกข์ใจ ความ กังวลใจ ในหลายๆอย่าง พระเจ้าเอาโรคมะเร็งออกไปให้ในระยะที่หนึ่งที่คิดว่า จะไม่ได้อยู่แล้ว คือจะเป็นจะตายก็คงจะ มีแต่เพียงพระองค์
เอเมนวันนี้จะ
เอเมน
มาบอกว่ามะเร็ง
หายแล้วค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
เอเมน เอเมน เล่าหน่อยว่ามันหายยังไงเพราะบางคนมาหาพระเจ้าโทษนะครับมาแบบความเชื่อแบบไม่สุดอ่ะ มันต้องมีความเชื่อยังไงช่วยเล่าหน่อยว่ามัน มันเป็นยังไงเพราะพี่กระต่ายก็มีคลิปออกไปมีทั้งการปลดปล่อยฝ่ายวิญญาณมีทั้งการรอคอยอธิษฐานซ้ำกันหลายรอบยอมมาเล่าให้เขาฟังสั้นๆหน่อยว่ามันต้องใช้ความเชื่อยังไงแบบไหนเพราะบางคนบอกพระเจ้ารักษามะเร็งหายเย้แต่พอมาถึงเวลาตาตัวเองเป็นเนี่ยไม่รู้ว่าเขาเดินผ่านมายังไงความเชื่อทำยังไงบ้างที่มันมันแสดงออกมาฉีกใบมาอธิษฐานมายังไงเล่าให้เขาฟังหน่อยเรื่องเส้นทางแห่งความเชื่อ
ค่ะ ก็เมื่อเมื่อรู้ว่า ร่างกายเราไม่แข็งแรงหรืออย่างไรก็ตามเราต้องมาเช็คกับคุณหมอ และสิ่งหนึ่งที่เตรียมใจไว้แล้ว ก็เลย อธิษฐาน พระเจ้า วันของลูกก็มีแค่นี้ ถ้าพระองค์จะเอาไป ถ้าพระองค์จะให้ลูกล่วงหลับไปอยู่กับพระองค์ ก็ให้ชีวิตลูกเป็นคำพยานที่ เล่าต่อสืบคำแรกที่คุณหมอพูดออกมาว่า มันมีมันมีตัวยาการรักษาสามารถที่จะหายได้
แต่หมอไม่ยอมบอกว่าเป็นมะเร็งไม่พูดเลย
ไม่พูดแต่พี่มันใช่
อืมและผลออกมาก็คือ
ใช่
ใช่มะเร็ง
อืม
และทำยังไงเมื่อรู้อย่างนั้นแล้วใจหายไหม
ใจหายมากก็ขอบคุณพระเจ้าในใจก็ต้องขอบคุณพระเจ้าไว้นะ
แต่ไม่ขอบคุณว่าจะหายยังไม่รู้
ค่ะก็มัน
ยังยังไม่มีความเชื่อนะ
ในพระนามพระเยซูลูกไม่ต้อนรับลูกไม่ให้มันมีที่รองความเจ็บป่วยถ้าพระองค์จะให้ลูกไปก็ไม่ต้องมาเจาะลูกอย่างนั้นอย่างนี้ลูกขอให้หลับไปเลย
ยังไม่ขอหายแต่ขอให้รับไปแบบสบาย
<laughs> เตรียม
<laughs> นี่นี่คือความเชื่อจริงนะ มันก็คือความเป็นมนุษย์ของเราจริงไม่จริง
ค่ะ
นี่คือความจริง อ่ะเกิดอะไรขึ้นอีก
ความเป็นความตายมันอยู่ที่แบบพรุ่งนี้เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรแต่ว่าพระเจ้าอยู่กับเราทุกวันเวลา
เอเมน
ค่ะ มันมันมีการอาการต่อสู้มากๆเลยค่ะ
มันมันเป็นยังไงต่อสู้คืออ้วกไหมร้อนหรือยังไง
อ้วกร้อนอธิษฐานแล้วก็ไปคุยกับอาจารย์แล้วก็อาจารย์คะตอนนี้ตายเป็นมะเร็งแล้วนะอาจารย์ก็ฮะตอนนี้อาจารย์อยู่ที่ชะอำ
อืม ชะอำอยู่ใช่
ค่ะก็ก็ยังยังคุยกับอาจาย์โออยู่นะ เดี๋ยวอาจารย์จะอธิษฐานให้ ก็แค่นี้ก็ชื่นใจแล้ว
ชื่นใจ
ค่ะ
อืม
ค่ะก็เลยมาที่โบสถ์
ไปดูคลิปเอาเองว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นมีอยู่บน YouTube แล้วเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเขารอจนถึงบ่ายสามโมงครึ่ง แล้วเขาก็อธิษฐานแล้วจริงๆอ่ะผมก็เหนื่อยแล้วผมก็จะปล่อยกลับแต่พี่น้องรู้ไหมเพราะเขาเตรียมชีวิตมา เขาเตรียมชีวิตของเขามา ที่ผมบอกพี่น้องเตรียมตอนนมัสการเนี่ยเตรียมไปเลย อย่าไปมาเตรียมตอนที่จะรับการวางมือตอนนมัสการให้เตรียมชีวิตผมจะปล่อยเขากลับบ้านไปละเพราะว่าอธิษฐานแล้วอ้วกอย่างเดียวโรคหายไม่หายไม่รู้แต่บางอย่างมันยังค้างๆอยู่เมื่อผมจะปล่อยกลับพระเจ้าไม่ให้กลับพระเจ้าเอาเขานอนลงไป แล้วก็เป็นเหมือนในคลิปมีอ้วกและมีการสำแดงแล้วก็หลุดเอเมน
เอเมนค่ะ
อยากบอกอะไรกับพี่น้องที่เผชิญกับปัญหาอยู่บอกอะไรกับเขา
อยากบอกว่าพระเจ้าไม่เคย ไกลคุณพระเจ้าอยู่ใกล้คุณแค่คืบ เพียงแต่คุณคุกเข่าบ่อยๆช่วงนี้พี่มีความรู้สึกว่าพี่คุกเข่าแล้วก็มีสันติสุขกับพระเจ้ามาก
เอเมน
เมื่อคุณเจอปัญหาสิ่งแรกพระเยซูจะเป็นจะตายอยู่ในอุ้งพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ไม่ต้องกลัวค่ะ เอเมน
เอเมนตบมือกับพี่กระต่าย
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
จะรู้เรื่องนะ
กำลังมาลอยอยู่นะลูเด
อ่า
ก็สวัสดีตอนเช้าทุกคนนะครับ
งามเย็นละสันลาจียงไอ้กันเนี่ยมาลอ
ก็เขาก็จะบอกถึงสิ่งที่พระเจ้ารักษานะครับ รักษาในตัวเขา
งามโตมียกูเนาะลาสันลามาสีเรเนเนจังมาลออยู่กันนะลู
ก็ก่อนที่จะมาที่นี่เขาก็คิดว่าพระเจ้าจะรักษาตัวเขาไหม
อืม
อ่ะตอนเป็นไงนะงา งาคือนะลูที่กันเนี่ยที่กันละสันลาพาเลเนเนชชส Ma lawr. Aer-awq ngaq-euq mawrdo tiqgar-ir maqlavsav
ตั้งแต่แรกนะครับก็เขาเจ็บขามาห้าปีแล้วซึ่งเขาไปแต่ละที่แต่ละที่แต่ละที่ซึ่งเขามีความหวังว่าที่ที่เขาไปเนี่ยเขาจะได้รับการรักษา
Ngar khoer lafkhoer ngaq khof lafkhoer nar tiq mr dzaq nya siq. Aerkhawf nae ngaq khof aqyawf khof-anr khof khof-anr ler ngae nar ngar garma khawf maqcan nya pyeuf-ir ma lawr. Tiqsiq bala nae nar lawr.
ที่สิครับ
Tiqsiq bala nae nar.
โอเค ก็ภายในระยะเวลาห้าปีที่เขาเดินอยู่เนี่ยเขาก็ยังสามารถทำมาหากินได้ทำนู่นทำนี่ได้นะครับแต่พอเข้าเดือนปีที่หกเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลยตั้งแต่เดือนมกราคมของปีที่หก
Nar tov-awq ngar paqlar ghae yar le ngae, sardar yaeq muir baf jir nga aernaeq laf lawr, ngaq dartsuif ya paef nga laer lawr, gaqduq taqser nga laer lawr. Aer-awq ngar ngeur maf maq-anr Aqda Miqyaer laer guiqlanq shar ya lawr. Ngar yawshaq shaq mirnae laer lawr.
โอเคก็ทีแรกที่เขามาที่โรงพยาบาลโอเวอร์บุ๊กนะครับซึ่งเขาบอกว่าต้องใช้เงินรักษา แปดหมื่น บาทที่จะรักษากระดูกทับเส้นเนี่ยนะครับก็เขาก็ร้องไห้แล้วบอกพระเจ้าคุกเข่าอธิษฐานว่าบอกว่าพระเจ้าลูกไม่มีเงิน
อืม
Naeqlaf-eu mirnae ngar lof baftar le nae paef ler ngae-a lawr, ngaq-anr duq paef naeqlaf-a lawr, dartsuif maqngeur lawr, kuqbyan mae lawr.
ก็พอเขาอธิษฐานที่แม่สวยเสร็จเขากลับบ้านพระเจ้าก็เปิดเผยครับแต่ว่าเขาก็ได้รับการรักษา
อ๋อกระดูกทับเส้น
เขาบอกว่าเป็นที่นี่ครับเป็นที่คอกระดูกทับเส้นที่คอใช่
ไปที่นี่ที่คอแล้วก็ล้าวไปข้างหลังแต่หมอบอกผ่าตัดแปดหมื่นไม่มีตังค์
ใช่ ไม่มีตังค์
แล้วไปผ่าตัดได้ยังไงผมก็อยากรู้นะไม่มีเงินอะไม่มีตังค์แล้วไปผ่าตัดใครไปผ่า
อายุเจนอายุเจนผ่าตัดนี่ไง
Maqsiq mawr-anr yawmaf-aer nar shaqyoeq maqmuiq cawv-eu ngaq-anr nae shaqyoeq gar-euq nga.
ก็จะโรงพยาบาลไทยแบบนี้เจนผ่าตัดนี่ไงตั้งเหมือนกัน
Sardar maq-anr aqyawfmaf cawba naeq mae lar taqbav paw nae paef.
อ๋อเขาไปจากรัฐบาลครับรัฐบาลช่วยเหลือเขา
อ๋อก็ไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลไทยที่
อ่าเขาผ่าตัดที่โรงพยาบาลไทยไม่ใช่โอเวอร์บุ๊ก
ผ่าตัดที่คออ่าก็โดยพระคุณพระเจ้าอ่าไม่มีเงินแปดหมื่นก็แล้วไม่คิดถึงพระเจ้าเอาง่ายๆแต่ว่าพระเจ้าก็นำว่าให้ไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลไทยได้อาเมน
อาเมน
อ่าแล้วเกิดอะไรขึ้นมันไม่หายหรอก
Miqyaer nae cawba naeqlaf-euq mirnae ngar gawrle nae ya paef ler-eu khawf lawr, siqbuq li ir-eu khawf aqyawfmaf nae siqle dae mawr khawf ngeur baf maqjir-a, Miqyaer sheuqghae naeqlaf-euq mirnae lawr.
ก็เนื่องจากว่าพระเจ้าทรงนำเขา
อืม
ทรงนำเขาตั้งแต่แรกเริ่มแรกตั้งแต่เขาไม่มีตังค์เนี่ยเขาไปเอ็กซเรย์ที่ศรีบุรินทร์ไปทำอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียว
อ่า เห็นไหมขอบคุณพระเจ้าในการเลี้ยงดูตามความเชื่อนะแต่ว่ามันไม่หายแล้วมันเกิดอะไรขึ้นน้องมาอย่างงี้
Heugar nae nar lawr le-aq, aqkuir maqcan nya hmq nar paqtaf nar taqler mae. Aerkhawf ni-aq, aqkuir saqpyaq-anr ngaq khof nar byanlaf-eu kuir saqpyaq nar hmq maqtaqler naeqlaf-a. Garma maqcan nya heuser nar taqler-aq paqtaf-eu taf nar lawr. Nar aerkhawf aqkuir saqpyaq nar hmq maqtaqler-a lawr, nar maqtaqler-euq laer nar.
โอเคพอพอหลังจากที่ผ่าตัดแล้วเนี่ยขาที่เดินไม่ได้เนี่ยกลับหายหายครับแต่ว่ายังมีอีกอาการหนึ่งที่อ่าบริสะโพกตรงนี้นะครับ
อ่า เออ ไม่หาย
ไม่หายอ่าก็เลยมีเพื่อนของเขาเนี่ย
อืม
ชวนว่าไปอธิษฐานที่โบสถ์อาจารย์โอไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
Ngar pur fmr javlar laer mae aernaeq laf.
อ่าเขาบอกว่ามีงานฟื้นฟู
เห็นไหม ฟื้นฟูปีฟื้นฟูครั้งแรกที่จัดครั้งที่สองที่จัด
อ๋อ
ปีหนึ่งที่ผ่านมาละ
อ๋อฟื้นฟูครั้งแรกที่จัดครับผม
อืม
那个呢，那我白哟白白的啊，老个有啊，老米也这个那个是那个是中国的啦，米的咯。俺就啥嘛怕打个俺去嘛，他里伢伢来咯，今年路个来你啥嘛？哎，我米也来会按呢，嘛米也来会按呢个，俺么都
เด็กเอง
ก็พอเขามาที่นี่ใช่ไหมครับเขาก็แบบมาอ้วกมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมพระเจ้ารักษาขาแต่ทำไมที่สะโพกเนี่ยไม่หายอะไรอย่างเงี้ยครับก็เขาเขาเขาเชื่อว่าพระเจ้าทรงนำเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นไหม
那个有个米呢，俺个去那和都这这几那没有个白白白个的，那那几咯。
โอเคหลังจากที่เขามาที่โบสถ์แล้วเขาอ้วกเขาเนี่ยพระเจ้าตัดขาเขาความหมายคือหายนะครับ
伊妈来了，那俺个人要个伢的包要个人妈来，我家老米也不个妈来了都都草买，他领得了，米得了，他领得了。
ก็อ่าอันนี้
แปลสรุป
ก็เขาบอกว่าเขาก็อยากมีโอกาสที่จะกลับมาแล้วขอบคุณอาจาย์โอแล้วก็ขอบคุณพระเจ้านะครับซึ่งซึ่งเขาก็ไม่มีโอกาสที่จะมาแต่พอเพื่อนเขาบอกว่า จะไปโบสถ์นะเขาก็รู้สึกว่าตื้นตันแล้วก็ดีใจมาก
เอเมนตบมือขอบคุณพระเจ้าหน่อย อยู่ลงขึ้นมาอยู่ลงขึ้นมามียาบอสเดชอ่า พี่น้อง ผมอยากจะบอกอย่างนี้ว่ามีหลายคนที่มางานฟื้นฟูครั้งที่แล้วหรือกลับมาคืนกลางคืนเนี่ยเขากลับบ้านไปเขาหายแต่เนื่องจากว่าเขาไม่กล้าพูดเขามาบอกผมทีหลังเขาโทรมาบอกพี่น้องอย่าให้เราละเลยในการขอบคุณพระเจ้าเพราะเราจะได้หนุนใจคนอื่นถึงเส้นทางแห่งความเชื่ออาเมน
อาเมน
ไปหาหมอดีขึ้นแต่มันไม่หมดมันต้องมีบางสิ่งบางอย่างพี่น้องต่อให้พี่น้องนะไปผ่าตัดอะไรก็ตามและถ้ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ผูกมัดพี่น้องอยู่มันก็ไม่หายนั่นคือเรื่องจริง มันก็จะกลับมาเป็นอะไรที่ที่มันลามไปเรื่อยๆนะครับผมอธิษฐานเป็นคนเป็นมะเร็งระยะที่สี่ที่อยู่ที่อีสานได้ข่าวว่าฟื้นฟู เดือนหน้าจะมาสี่ห้าคนพี่น้องหมอรักษาคีโมทุกอย่างหมดแล้วระยะที่สี่หมอบอกว่าหมดปัญญาทำแล้วครบทุกเซตแล้ว มันไม่หายกลับไปนอนรอพี่น้องเดี๋ยวนี้ เขาไปโบสถ์ได้ตรงไปถวายเกียรติแด่พระเจ้าอาเมน ถ้าเขามาจะให้เขามาเป็นพยานดังนั้นมันอยู่ที่ความเชื่อของเราอาเมน
อาเมน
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 ผมอยากให้พี่น้องนะยืนขึ้นร้องเพลงเต้นโลดสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าด้วยกันอาเมน อาเมน อาเมน เพราะฉะนั้นเรามีเหตุผลที่จะตะโกนกระโดดหน่อยพี่น้องกระโดดหน่อยมันร้องเพลงแค่หนึ่งเพลงกระโดดนะเอเมนร้องกระโดดหน่อยออกจากที่ของตัวเองและมาทักทายคนที่เจ็บป่วยไม่สบายใครใครตอนนี้ที่พระที่พระเจ้ารักษาโรคแล้วบ้างยกมือขึ้นที่มาอยู่ที่นี่ที่หายจากโรคบ้างยกมือขึ้นหนึ่งสองโอ้ยสามสี่ห้าตอนนี้ที่อยู่ที่นี่ดังนั้นพี่น้องไปทักทายเขาจับมือขอพระเจ้าอวยพรขอบคุณพระเจ้าในชีวิตเราอ้าวพี่น้องคนที่หายโรคมายืนด้านหน้าหน่อยอ่ามายืนด้านหน้าหน่อยแล้วผมอยากให้พี่น้องนะเต้นโลดนมัสการพระเจ้าแล้วก็ไปทักทายคนที่หายโรคเลยนะไปหนุนใจใครที่ไม่สบายยกมือขึ้นใครที่ไม่สบายยกมือขึ้น อ้าวดูมือดูมือคนที่ไม่สบายยกมือนะเราจะไปอวยพรคนที่ยังไม่หายโรคให้เขาหายโรคเราจะถ่ายทอดความเชื่อคำพยานของเราไปอาเมน
เอเม
อาเมน
น เอเมน
อ้าวเราพูดนำเลยอ่ะอ้าว
เอเมน พระเจ้าทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐ เอเมน เอเมน ในเช้านี้เราเต้นโลดนมัสการพระเจ้าด้วยกัน ให้แผ่นดินนี้เป็นของพระองค์ด้วยกัน
เอามาพี่น้องไปนะฮะเดินเดินเดินออกมาผมอยากให้พี่น้องเดินออกไปหาทุกคนแล้วบอกว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่เดินเดินออกมาเดินออกมาแล้วบอกทุกคนพี่น้อง
ให้เราตบมือนมัสการพระองค์ เอเมน ฮาเลลูยา
เดิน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 พี่น้องเดินออกไปด้วยพี่น้องเดินไปทักทายเลยข้างหน้าเนี่ยออกไปเลย พระเจ้ายิ่งใหญ่
พระบิดาผู้ทรงเมตตา ขอวิงวอนขอทูลพระองค์โปรดทรงรับฟัง
เอาสรรเสริญพระเจ้าหน่อยสรรเสริญพระเจ้า
ถ้อยคำของใจ
อ้าวเราสรรเสริญมา
พระทรงนำให้คนมากมาย ได้เข้ามาในทางพระองค์เปลี่ยนแดนมืดมน
อาจารย์พระเจ้า
เรียกน้อง
สู่ความงดงา
เพื่อทุกคนนมัสการพระองค์
ม ทุกคนจะ มากราบนมัสการ เพื่อทุกวิญญาณจะเป็นไท
เอาไป
ย
นมัสการ
แผ่นดินนี้จะเป็นของ
ชีวิตนี้
ให้ทุกหัวใจในเราบำรุงพระบัญญั
ฮาเลลูยา
ติ ให้เพลงสรรเสริญร้องออกไปโปรดเทพระพรความรักมากมายให้ทุกทุกคนโห่
เอากระโดดเอาสรรเสริญพระเจ้า
ร้องด้วยกัน พระเป็นไทย
จับชูมือ
ให้แผ่นดินนี้เป็นของพระองค์
ฮาเลลูยา
ตบมือนมัสการพระเจ้าพี่น้อง นมัสการพระองค์เอเมนเอเมน
พระทรงนำให้คนมากมาย ให้แผ่นดินได้เป็นพระพรพระกา
พระเจ้ายิ่งใหญ่
พระเจ้ายิ่งใหญ่ เพื่อทุกคนจะ มากราบนมัสการ
เมื่อเสร็จกิจกรรมในคริสตจักรแล้ว ก็เป็นเวลาอาหารกลางวัน เราได้รับประทานอาหารร่วมกัน ได้พบปะผู้คนมากมาย ทุกคนยิ้มแย้มทักทายเสมือนญาติ เพราะเราเป็นลูกพระเจ้า และได้รับความรักความเมตตาจากพระเจ้าเท่าเทียมกันค่ะ การนำเสนอกิจกรรมในคริสตจักรจังหวัดเชียงราย ครูขอจบเพียงแค่นี้ กรุณากดไลค์กดแชร์ และอย่าลืม Subscribe ติดตามเรื่องราวดีๆที่ครูจะนำเสนออีกนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ